สวัสดีครับวันนี้มี เจอด่านนะครับ วันที่
นี่กี่โมงนะ
ฮะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
เออ 5:15 นาที
5 โมงแล้วเหรอ
15
5:15 นาที
ไปดูบ่ายหรือเปล่าว่า วันนี้วันอาทิตย์ ที่อะไรนะ วันนี้ วันอาทิตย์ที่5อาสาเยอะมากเลยครับอาสาครับ ไม่สวมหมวกกันน็อกครับให้ออกกำลังกายฮะ ผู้คุมด่าน ผู้คุมด่านหลายคนจังฮะ หานั่งไปโรงแรมนะครับ ในด่านหนองขามนะครับ 1 2มีตำรวจอยู่5
วันพระใหญ่ด้วยนะครับ ทางตำรวจโท
นายครับตรงนั้นอาสาหมดแล้วอาสา ครับใครเข้ามาแชร์ให้หน่อยครับแชร์เข้ากลุ่มให้หน่อยนะครับ กลวยครับ150 เมตร ได้หรือเปล่าครับ
นะครับ ตัดต่อเลยครับตรวจต่อชาวบ้านยังต้องผ่านอีกเยอะครับ ตัดต่อ นะครับอาสาเยอะครับอาสาเยอะตัดต่อเลย
เยอะ
คนยังต้องผ่านอีกเยอะยังหาได้อีกเยอะครับ
อาสาเยอะมาก
ยังหาได้อีกเยอะครับยังหาได้เยอะ ขอหมายเรียกทีหลังไม่ได้หรอครับคนที่ถูก ที่เป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยเอาตัวเข้าไปได้เหรอ เอาเยี่ยวเอาแต่เยี่ยวเข้าไปตรวจดิ
อันนี้รถใครกันเนี่ย
เอาแต่เยี่ยวส่งศูนย์วิทยาศาสตร์ เอาแต่เยี่ยวเข้าไป
มองไม่เห็นนะครับ
ถ้า
วันที่ 26 มกราคม
เอาตัวไป
63นะครับ26 มกรานะครับ ทะเบียนรถครับ ทะเบียนคันนี้
ตกลงจะเอาตัวผู้ถูกกล่าวหาไปที่โรงพักนะครับ
ไม่ทราบว่ารถใครนะครับ
ไม่รู้ว่าจะเอาไปไหน
เฮ้ยคันนี้รถใครกันเนี่ย
นะครับรถ20นะครับทะเบียนนี้
ผู้กองไม่เลือกจะคุยกับผมนะครับ
นะครับ ผู้กองขอดูใบต่อหนึ่งหน่อย
<laughs> รถคันนี้ทะเบียนขาด ไม่รู้รถใคร ครับรถคันนี้รถใครครับ
ถ่ายผมทำไมเนี่ย
แล้วผู้กองไม่บอกลูกน้องอ่ะ
หมู รถใครเนี่ย
ถ่ายรถผมยังถ่ายเลยใครถ่ายไปเนี่ย
รถคันนี้รถใครคันดำรถใครครับ
รถผม
แนทเอาทะเบียนขาดไหมครับคุณเอามาใช้ได้ไงครับ รถทะเบียนขาดคุณมาใช้ได้ไง อะไรฮะ
เดี๋ยวมา
อาสาเอารถมาใช้รถทะเบียนขาดนะครับ ว่าไงฮะ
แล้วก็แจ้งเลยแล้วก็แจ้งเลย
แจ้งอยู่นี่อาสาเมื่อกี้พูดว่าไงครับ ทำไมเหรอ นี่ครับ เจ้าของรถทะเบียนขาดครับ อันนี้เจ้าของรถทะเบียนที่ขาดที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับช่วยแชร์ไว้เยอะครับ พูดอะไรครับพูดออกสื่อเลยครับ อันนี้เจ้าของรถนะครับ ขับรถไม่เสียภาษี ออกมาใช้นะครับ คุณใช้สิทธิ์อะไรครับถึงใช้รถทะเบียนขาดมาใช้มาไอ้นี่ครับ นะครับ
เอาถ่ายไปถ้าผมออกช่องเดี๋ยวผมแจ้งคืนเหมือนกันเอา
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
ถ่ายเลย เอาคืนกันถ้าออกทีวีเอาเลย
เอาเลยครับ ฟ้องเลยครับ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวกลับมาเพิ่งไปไหนนะ
ครับ อาสาขับรถ ตำรวจนะครับ ตามกฎหมายก็ผิดนะครับอันนี้ผิดด้วยครับ พกซองปืนนะฮะ
เข็นหัวออกขึ้นไปก่อน
บอกว่าทำไมจะรถผมเองจะเป็นไร นี่ครับ
หนองขามครับหนองขาม
แล้วใครกลับรถกันดำมาบอก
ไม่รู้
มันบอกรถมัน เมื่อกี้บอกไปแล้วไงบอกเดี๋ยวไม่ บอก มัวไปตามอยู่ บอกรถมัน ชอบมีประเด็นครับอาสาชอบมีประเด็น ชอบจังเลย เอาแชร์เข้ากลุ่มด้วยครับใครเข้ามาแชร์เข้ากลุ่มด้วย ฮะ
ทำยังไง
ครับ อาสาขับรถส่วนบุคคลนะครับไม่มีสิ่งปกคลุมนะครับ ดูนะครับ ใช้รถส่วนตัวมาใช้ งานในหน้าที่นะครับ ตอนนี้ด่านเก็บแล้วครับแต่ยังไปไม่หมดนะครับ
ทำบาปกัน นะ เป็นเวรเป็นกรรมแน่ ตรวจน้อย
ใครเป็นเจ้าของที่ตรงนี้นะครับฟ้องร้องได้เลยนะครับ มีการฉี่อยู่ข้างในที่นะครับใครเจ้าของที่ฟ้องร้องเลยครับ
เลยเนี่ย
เขาบอกว่า ถ้าเป็นไปได้
นี่คืออะไรเนี่ย
เขาอยากให้
เนี่ยเยี่ยวใส่กำแพงนะครับหญ้าตายหมดเลย
ก็โอเคนะชัดเจนแล้วนะ ชัดเจนแล้ว
อาจารย์บอกว่าค่อยก่อนเดี๋ยวมา
วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นครับวันนี้วันพระใหญ่ด้วย ถ้าตรวจเจอก็เป็นได้แค่ผู้ป่วย
เอาผู้ป่วยไปแล้ว
เอาผู้ป่วยไปแล้ว เอาน้องก็ไปบำบัดด้วยแล้วกันนะ ขยันกันขยัน เอาเดียว
อาสานี่หมดแล้วไอ้เหี้ยคนตีนะอาสาอยู่เนี่ย เหี้ยบอกรถผมเองไงไปถ่ายรถผมทำไมเอารถทะเบียนค่ะแจ้งจับเอาหนุ่มไปจอดนู่นไม่ใช่เลยนะ เอารถทั้งวัน
เอาเหรอให้ถ่ายทุกคนเลยใช่ไหม ไปเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยว ไปไหนต่อ ไป ไปหน้าจอ ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม เราไปที่บ้านเราถึงพอแค่นี้พอ แค่รู้ว่ามันเอาไปสองคนพอแล้วไม่ต้องตาม
เปล่า ผมจะเข้าเวรไงเดี๋ยวผมจะไปกลับบ้านก่อน จะไปบ้านป๋าเป่งใช่ไหม เดี๋ยวให้วันนามส่งผมก่อน
โอเคโอเค
ให้ไปสะไปวัน ก็เดี๋ยวผมไปเข้าเวร
โอเคเดี๋ยว อันนี้ไปรู้จักทางเข้าบ้านปาเป่งปะ
ขายช่างวันน่ะเหรอ
ว่า
รู้หมดแหละ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวนะ
ฮะ
ผมกลับก่อน
โอเค
นะครับ
นะครับ
ขอบคุณทุกท่านครับที่มารับชมเก็บด่านไปแล้วครับมีประเด็นนิดนึงอาสา ถามว่าถ่ายรถผมทำไม มันจะฟ้องรถมันทะเบียนขาดครับวันที่26 มกราคม 62ครับเอ้ย63ครับ วันเดือนนี้เดือนอะไรแล้วครับ มีประเด็นหน่อยหนึ่งแต่ตอนนี้อาสาเหลือคนเดียวครับหนีไปหมดแล้วไปกันหมดแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชม สวัสดีครับพี่วินัย